สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระกริ่งมาแนะนำครับ เป็นพระกริ่งชินบัญชรอีสานนะครับ ของหลวงปู่คำบุ หรือทางนู้นจะเรียกกันว่ายาท่านคำบุ ยาฐานคำบุเนี่ยฮะตามชื่อกล่องนะครับ วัดกุดชมพูนะครับ ราชาเลิกเททอง พ.ศ. 2555 ที่เห็นอยู่นี้เป็นเนื้อ ทองลำอู่นะครับ นะฮะพระกริ่งชินบัญชร นี่ครับ หมายเลข 438 นะครับ ด้านใต้ฐานนี้อุดด้วยผงนะครับ แล้วก็มีจีวรนะครับ สภาพสวยผิวเดิมกล่องเดิมนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อดูตามคำอธิบายนะครับ ขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจได้ครับ พระทุกองค์ในร้านเรารับประกันแท้ทุกองค์นะครับ จะหลักร้อย จะหลักพัน จะหลักหมื่น รับประกันทุกองค์ครับ หรือดูตามนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางร้านเราก็รับเช่าพระหลักยอดนิยมเก่าใหม่ ของเก่าเหล้าเก่ากระเพาะปลาเก่า ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ